เสียงสตาร์ทรถพี่น้องพอยายพามสิเอาอันเขาไปส่งอันบ้านสีเขียวพี่น้องเอ้ยจน จนได้แสดมาขอเขาพี่น้องเอ้ยจักสำใด <laughs> เด้น่ะทงเขาไปเลยบ่มีเขามาแรงว่าซั่น
เริ่มกินข้าว
ไปไหนอ้วนเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
โดยเจ้าเขาไปชื่อเพิ่นมาพี่น้องบ่มีเขามา ตั้งแต่งานยายมั่งว่าซั่นบ่มีผู้ใดว่างเลยช่วงคือกันเลยพี่น้องมื้ออื่นก็ใช้เบาใจไปซีคือกันยังสำคัญกับตัวผ่านเพิ่นนั่นแหละ
เดี๋ยวคิดมากเนี่ย
ยังสำคัญมื้ออื่นก็ใช้เบาใจเอาไปซีอีกตะกี้ใช้เบาใจลงไปส่งให้เพิ่นก็เลยสสมัครไปเองเพิ่น
จักแม่นหยังกินเป็นหยัง
ก็ให้เพิ่นเอาไปส่ง
บ่ให้น้องไม่ลูกบ่ให้บ่ให้มากินข้าว
อืมอืมระวังพารถล่มเด้อหนทางน่ะเปื้อนเถอะได้ เอาตีนลงน้ำหน่อยเด้อผู้เคยพาล่มนะรถเว็บไอมันเจือดเถอะได้ มันไม่ได้คือผ่าผ้าได้มันว่องเถอะได้รถอันนี้นะภาษีไม่ได้มาฮอดเขาซะ
มาแล้วมาก่อน มาก่อน
มาดูขี่ไว้ไว้อีแม่เอ้ยสมัยรุ่นนี่แม่วัยรุ่นยังบ่ปานแม่ สัตว์ตุตวดไปละผู้
หืมเป็นอะไรแท้
กลับมาเกือกออกรอบพอสิห่วย
ไงว่ามันเป็นแสง
จักสิว่าได้ไรแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้ว
มันเฮียนเหลือไงว่าโคโคโคโลด
นี่แต่สิ ฮะฮะ คือเงินเชียงจอดรถรอเบิ่งพี่น้องกลับมานี่สิปลอดภัยคือเก่าอยู่บ่เราน่ะเป็นคนขี่รถบ่ค่อยอยากเอาตีนลงค่ะมันเปื้อนแหละพี่น้องเราพารถล้มอยู่เรื่อยๆพารถล้มอยู่ตลอดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าล้มบ่แห้งคันล้มแห้งแล้วพอแห้ง
หัว มันเป็นอะไร มันเอาแต่ใจเบิ้ง
มาเบิ่งพี่น้องน้องยูกิใส่ ใส่สูตรสุดละสามสิบบาทพี่น้องยูกิเอ้ย พี่น้องเอ้ยอันบางคนก็เขาใจผิดว่าซื้อยูกิเนาะบ่แม่นยูกิได้พี่น้อง
หม้อนั่นแหละนะ
ยูกิพี่น้อง
มันหม้อเลยหม้อ
ยูแล้วก็สระอิ
หม้อแล้วนี่
อืม
ไม่เอกมาตืมไม่เอกเป็นกิ
มันเปิดแล้ว
บางฐานเขาเขียนลงไปว่ายูกิเพิ่นเพราะว่าบ่แม่นเด้อซาวซุยยูกิ
มันหม้อแล้วผมก็เปิด
จ้าแล้วมันหักเปิดเอง
เขียนแบบนี้เพราะว่า
เบิ่ง
แต่ที่จริงมันบ่แม่นพี่น้องชื่อชื่อน้องนะน้องยูกิ
เบิ่งแต่ตะบิก็บอกกูบ่รู้หรอ บอกแม่อยู่หรอ
อิหยังเลยเนี่ย
จึ้งไว้ทุกครั้งนะ
จริง
เบิ้งอย่าพึ่งจึ้ง
บอกว่าจึ้งแล้วนะ
นี่นะนี่
อืม
จึ้งตัวผีตัวขางนี่จึ้งไว้เฮิง
จึ้งไว้แล้วมันก็ขึ้นมาแน่มึง
เอาออกให้นะคะนะ
นี่บอก
มันสีแดงอะนะ
นี่นี่
อย่าไปอุ้ยไปเราไปดีเซตเครื่องใหม่อยู่ตลอดอยู่
เออ
ในกระต่ายแหละ
มันจะเป็นหยังของข่อยยังรีเซ็ตอยู่
นี่จะมอดแล้วบ่เนี่ยขึ้นมาอีเนาะอันนี้บ่
อืม
ก็รีเซ็ตเครื่องมันก็ขึ้น
เบิ่งมอดใหม่เฮ็ดได้ไดอ่าเบิ่ง
เบิ่งสะพึ่ง
เอาเอาเอา
โอ้ย ลมผูบลมภาพ
คือข้างอะเออ
รีเซ็ต
เดี๋ยวไปรีเซ็ตดูแล้วได้หลบบ่ได้อีหยังกันเลย
จริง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 ยืนดูยืนยืนให้ปลาลุงเบิ่งดู
เห็นบ่ มันบอกเห็นบ่
ยืนให้ปลาลุงเบิ่งก่อนสบายดีป่าลุง
มาเริ่มบานนี้มอดบ่บานนี้
ไม่มีเครือข่าย เอาจึงเมียน จึง
นี่สีแดงอันตัว
พี่ตัวลุมพี่ ตัวลุมพี่ปิดเครื่องพี่ตัวลุมสุดพี่
นี่
เออจ้ำปะสิไปตัวเทิงยัง
นี่มันเป็นนมนม
เอาไหม
อืมมันคือ
กะจ้ำชีไว้ไว้นั่นละบอ
ดำ
เนื้อเบิ่ง
เนี่ย
ดำ
เบิ่งมอดซะก่อนมอดซะก่อน
มันมาแล้ว มอดมือผัดบีบอยู่มันได้สิไป บีบบัดนี้
บีบนี่นี่นี่
จึงไม่รดเออ
นี่ดำ
นี่มอดตัวนี้
จ้ำตัวลุมเออตัวลุมพี่เออ
ตัวนี้บอกเออมันแหละบ้าไป
นี่นะนี่มันขึ้นมาแล้วก็จ้ำต่อยจ้ำนี่เออเดี๋ยวมันกระดับ
เนี่ยนี่นะ
เวลามันจ้ำขึ้นมามันก็เด้งขึ้นมาอีกก็จ้ำต่ออีกรอบสอง
โอ้
มันก็เห็นอยู่ตัวเด้งขึ้นมา
บัดบัดนี้มอดแล้วบ่นี่
หมดแล้ว เปิดไม้แล้วก็ลองเห็ดใหม่อีก
เออเบิ่งพวงผ้าบ่ทันแตกเนาะ
คันมันขึ้นแล้วจะกับป้าปรับโลกอืม
มันมันขึ้นมาตัวนั้นแหละก็ป้าโหลดอยู่ขางตัวนี้ป้าแล้วก็จ้ำเอาบัดนี้บ่ต้องกดจึ้งมันเลย
เนี่ยคันมันตืดในมือเนาะปลาโลด
เออ คันมันขึ้นมาเห็นตัวปิดเครื่องแล้วก็ป้าโหลด
ห้าสิบเป็นนะ
อ้าวมาฟังกล่องเขาอยู่เอาไปเนี่ย
อ่าห้าสิบเป็นแหละ
นี่ครับ
นางสามสิบบาท
ห้าปี
อืมเมื่อเมื่อให้ปลาลูกมา
สุดสามสิบบาทพี่น้อง
ไปไปอย่างเงี้ย
ต้องแอบไปได้หมดเลยจะไม่ได้คือแอบใช่ไหม
มอดบ่นางบัดนี้
เออ
น้องน้องน้องแอบลูก
มอดบ่บัดนี้
อย่าเพิ่งให้มันขึ้นซะก่อนให้มันเสื่อมให้มันยังก่อนจังมอดเอากดไปนี่
เออ
อืมการ์ตูนนี้
เออ
กดไปโลด
เยี่ยนี่อันนี้
เด้นะป้าบัดนี้มือเจ้าตัวนี้น่ะปล่อยโลด
นี่บ่
เรียกการตุ้นนี่ไอ้เอา
เออแล้วก็จ้ำนี่
จ้ำนี่บ่
การ์ตูนมาให้นี่
เออ นี่จ้ำตัวต่อ
เออ
น้องน้อย
อีก
นี่บ่
เนี่ยนี่
เออ
มอดแม่นบ่บัดนี้เออ
มอดได้น่ะนะ
บ่แต่แต่อันมันขึ้นในป้าโลดแม่นบ่เออ
เออมันขึ้นตัวนั้นละป้าโลดแล้วจ้ำตัวลุ่มอีก
เออจำตัวหลุมมาแลนขึ้นมาตัวนี้แหละอืม
เออมันขึ้นมารอบเทิงกับประจำตัวเทิงอีก
เออบ่แม่นสิไปจำตัวแดงเนาะ
บอได้ตัวแดงอยู่ประจำได้
เออ
นางแอบพี่น้องเลยเหมือนที่แอบใช่ไหม
ไอ้ว่าขี้เก่ามันนะแม่
ไปไปนอนไป
อืม
แม่นเอาแม่
อืม
ไปพอเอานอนไปไปพอเอานอนไป
จือเมียนบัดนี้โทรศัพท์เครื่องมันเป็นห้องเก่าห้องอีกิแล้วบาดบ่อยู่กับพากัน
ไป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 นอนไปเริ่มมุนมัดพี่น้องเลยไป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 โอ้
เบิ่งเอา
มึงน้ำจักกูบอก
พอใหญ่พามป้าโทจีปากพี่น้อง
กี่ปากมัน
เป็นได้เงินเจ้าบ่ได้วีแววเลยบ่
บ่ผ่านเลย
ทานเลย
อืมเลยบ่มีก็บ่ได้กินหยังอีก
ถ่ายเฮ็ดงานพู้นแหล้วเฮ็ดงานแล้วก็จังได้หลายกว่าเก่าเฮิงบ่ได้เกาะเขาสิให้เฮ็ดงานนะ
จัก
บ่ได้เฮ็ดจ้อยบ่
เอกจ่อย
จีปากคุ้ยพี่น้องปากงัวเจ้ามาใช่ก็ปากงัว
เอาอยู่มาแต่บ้านเฮือนมันจะมั่ง
อืมรูปลงนั่งรูปมันละเอียดนะลูก
อ่านนั่นตั้งใจติ้วอ่านให้ลงไปยังอ่ะน่ะให้ติ้วก็อ่านให้
ให้ดาวพานไปอาบห้องน้ำลูกเขามาลงเลยกัน
ไปจ้ะ
ปัดลงลูกรูปลงแล้วพาน้องไปอาบน้ำไป
มาอาบน้ำนี่นะ
ไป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 
อ่าผูกสะแบงสบู่ให้มันเด้อลูก
ใช้เกิดบังคับหนักซื้อไหน
ให้มันใส่เกิบด้วยดาวอย่ามันเหยียบขี้ไก่
ไปถือไปถืออยู่ใช้กระไร
จีนังพี่น้อง
หนังปากมัน
จะเอาเขาลงไปส่งไผเอา
มาแต่ใช้ตารางใจ
เบิด
มาทุกคน
ตาราง
ทุกคนมาได้ไร
บอกนิด หมูกะเนาะไว้กันปั้นกันหกสวยวะเอาก็ได้มือนี่ไปตีวะ
ไปเลยฮ่าฮ่า ตกได้
กระปั้นกันอะลีได้พี่น้องเอ้ย
น้ำยังบอกกินจังปลาจังหน่อยกระโต๊ะ
ทั้งนี้ก็เบิดเพราะทั้งนี้บ่ได้เห็ดหยังเลย
มันก็เบิดทั้งนี้ก็เบิด
แบ่งเขากันกิน
อืม
มันเป็นหยังบ่
มันดื้อ
คือ มันคือบ่อยู่บ่นอนแท้บ่เพื่อนก็สิเสียงอึกกระทึกแหน่พี่น้องมีสมาชิกมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนั่นก็คืออาเต้ก็เลยเฮือนหลังนี้มีแต่
แค่ผู้แค่ผู้เดียวแล้วก็อาละวาดพ่อแล้วพี่น้องสองคน
น่ะเกาหัว
นี่
เดียวกันขาดที่แต่
อีกเดี๋ยวนี้
เออ
ว่า
โอ้โหเจอกับผุน
แม่มันเป็นหยังมาจากไปน้ำไผ่นะเอาให้อีแม่ดูค่ะ
มันเงียบยังของมันอยู่มาไปนั่น
ไปน้ำเถาเขาดูค่ะ
มาลูกตั้ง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 
นะสิว่าอะไรใช่
จักมันอยากนะบ่สูเอานมให้กินแล้ว
กินไปแล้ว
แน่อุ้มจะฆ่าบละเพิ่น
เต้งเต้งเต้ง
เอานี่เอาเอานี่เอา
โดโซมันได้นะนะคอยขอดไว้นะโดโซให้มันแน่
มันสิหยังมันอยากเบิ่งเขามาเคยเบิ่งมันงุนงัน
น้ำบอกกินหรอกปลาเลย
เขาไม่เคยเบิ่งอย่าไปเปิดนะ
เดี๋ยวไปสั่งคนขี่หมาขี่ยาอะไรกี่เอ้ยเพราะว่าบ่ได้กินยังงุนงิด อืม
โอ้พ่อวิ่งไม่กระแทกเลย
หาระวังน้องตกได้อลูก อีอีเอาดีๆได้อลูกน้องสิตกลูก
มาตกแล้วอ่ะให้ป้อง
กุ๊ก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 
ไปเฮ็ดอะไรอ่ะ
ป้อง เอ้ยนางมันนั่งลูกฮะ
กินบักขนมเห็นบอก
มุนมัดนะแม่บึ้งพ่อโมมึงอ่ะ
โอ้มันหนักหาเรื่องมาดูมันมาว่าว่ามุนมัดไหมบุ
กินบักขนม
ความเว่าอยู่ดอก
กินเยอะ
ลาเอาอยู่ล่างตู้เย็นนะมาแกะให้น้องโดโซอันนี้นะลูกเดี๋ยวนะซีซ่อนไว้นะในทางจอกนะ
มีความเว่าอันเงี้ยงจุแกงแน่นที่ไฟซ้ายนี่อันน่ะ
ขนมมันก็กินเบิ
ไปแล้วก็อาบให้น้องจบเจียวแล้วมันมากูจะขี่ลงต่อ
เฮาเลือกสุดวันนี้มันจะสิได้ใส่สำบายพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเนาะ
อืม
มันจังสิได้ใส่โอ้ใจปากคาบซะ
อันนั้นแหละเอามันเคย มันสิเป็นหยังไม่หยังก็กินแหละ
ง่าย ง่าย
น่ะ
ครบเลย
มันอยากเบิ่ง
ง่าย
มันขาดเลย
มันมันพอขันโฆษณากันเลย
มันอยากเบิ่งมันอยาก
ฮึบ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 
นั่นน่ะ
ชม
ฮึบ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 เพชรได้กันเนี่ย
อยู่กี่นี่
นี่นะนี่นะนี่นะไอ้ไอ้เยี่ยมาให้แล้วลูก
เอาให้ก้อนหนึ่งค่ะแล้วมันขอดเนี่ยลูก
เลือกสูตรที่ใส่สบายให้ลูกพี่น้อง มันใส่อยู่เฮือนหรือว่าใส่ปำรวจน้ำล่างเนาะมันก็บ่พุงผุพุงพั่วเวลามันย่างได้นะต้องใส่สูทกระโปรงมานี่ เวลาย่างได้ไปเองได้นะพี่น้องต้องใส่สูทกระโปรง เวลาช่วงนี้นะต้องใส่เป็นสงเป็นสงเป็นสูทมันจังสิบ่มุนมัดเด็กหน่อยแต่เวลาเดินได้พอดีฮัดเดินเดินได้นะกระโปรงแหล้วพอดีเป็นตะแพงพิกพิกพิก
เอาบ่นี่ นี่อีละ
อันนี้มันอาจจะเป็นเครื่องนำเข้าจากจีนพี่น้องมาจังถือสุดละสามสิบบาท
นี่นะของใครลืมนี่
แสงสุรีลูกไผ่เจ้าท่าลิงงิงลิงงิงแล้วก็เมื่อแล้ว
อ่าเป็นเหมือนมันบ่เต็มร้อยค่ะ
อืม เต็มสะเอิงนะ
ไป
อืม
ยางไป
ถ้าเดียวนี่ปฏิมเดียวนี่เนาะ
เออไม่อยากหัวควันแล้วหัวควันลูกไผ่เอิกเอิกเอิกโอ้ย
อื้อหือ ฮะ
ไปไป
บอกว่าควรเนี่ยเราถ้าอยู่กับติ
สุดหนุ่มสำบาย
เบิ่งเดี๋ยวเธอเบิ่ง
อืม
ไม่อยากกระท่าต่อแหละ
อืมเห็นแล้วครับอาจารย์ด้วยกันไม่ถึงอยู่อืมมื้ออื่นจะเอาเออเออจำดู
นี่
ใช่ลูกมาตีกล่องกล่องอยู่ไหนผมได้ยินว่าอยู่ผม
อยู่ในห้องอยู่ในเฮือนมันคือ
อืมเมื่อไหร่จะเอามาใส่
โอ้ย แม่นางกองหมอกอยู่ได้กินแล้วจะเบิ่งเด้อ
อันนี้อยู่กี่นี่
อันนี้บ่อันนั้นน่ะนี่นี่ว่าอะไรก็อ่านอะไรก็ผิวขาว
อย่าไปได้อย่าไปได้
หัวเสือครีมปรุงเร่งผิวขาว
อืมแม่อันนี้บ่
อาหาร
สูตร
อันว่า
ขนมตัวนี้นะ
น้ำนมเขา
เอาลงมาแล้ว
แม่มาว่าชื่อน้ำหมูอัดน่ะ
อืม
อืม
ปีออกเมื่อกี้นี่หาเม็ดตอนแลน
อืม
หาพี่น้องเอ้ยพอๆกันคลิปหนาเด้อพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ที่รับชมบ้านเฮาก็คือคักขึ้นมาแล้วมีเด็กน้อยหลายคน
อืม
มาดูหน่อย
ยูกิได้โมแล้ว
มาดูหน่อยจะอยากเห็ดยังมาดูนะ
ได้โมได้อ้ายอีกแล้ว
กินยี่บ่อันนี้กะ
อืมน่ะ
กินบ่อันนี้
อืมมันบอกกินดอกครับ
ดูดูอยากอยากนั่งบ่จักอยากนั่งอยากยืน
อืม อืม ปีนกันหนออยู่บ่อ่ะอ่ะอ่ะสิยืนได้บ่า
อืม อย่าแกะให้น้องได้ลูก
ให้จะกิน
เออกินโลดลูก
เออ
กินโลดกินละหาล้างมือเด้อค่ะสิ้นอน
โอ ย คือขมแล้วพาเอาไปกินเนี่ย
น่าน่ะน่ะน่ะมันอยู่ยืน
ระวังน้องหน่อยเด้อ
จับ
อย่าจับน้องลูกป้าเลยเออ
เออบ่จักก็อยาคอยขน้องสิง้ายหลังจังส่วนเอา อืม โอ้พอดียืนสูงกว่าอ้ายน้อยหนึ่ง อ้าย
<laughs> ฉันล้วนๆอยู่
เออนั่นแหละเออ
เออป้าน้องลูกก็ได้ลูกให้น้องนั่งได้น้องคอยนั่ง
เออนั่นน่ะเอาบักคำพานกันเลยย้อนมิตรมอน่ะเอา
มาเอา.